พระพิฆเนศเป็นบุตรของพระศิวะกับพระแม่ปวารวตี ทุกการสวดของฮินดูจะสรรเสริญพระพิฆเนศเป็นลำดับแรก ในภาพนี้ พระหัตถ์ทางซ้ายจะมีสัญลักษณ์โอม โอมเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรวาล ที่อาจกล่าวถึงพระศิวะ พระพรหม และพระวิษณุ สำหรับดอกบัว เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของศาสนาซึ่งกล่าวถึงบัวสี่เหล่า พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งการริเริ่ม เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สติปัญญา ศิลปวิทยาการทั้งปวง และเป็นพระผู้ขจัดซึ่งอุปสรรคทั้งมวล ในภาพนี้พระพิฆเนศแกะสลักด้วยไม้ อยู่ที่วูดแลนด์ ขอบคุณ รูปภาพและข้อมูลจากอาจารย์อำนวยอัธรงรอง นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถาบันวิจัยพืชสวน กรมวิชาการเกษตร